คุณเปิดคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมตัวหนึ่งแล้วกด start ปุ๊บ คุณก็ได้แล้ว Bitcoin สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับ วันนี้อยู่กับผมเต้คนเดิมครับผม วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า Bitcoin คืออะไรทำอย่างไรถึงจะได้มันมา มาครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นแล้วก็เล่าให้ฟังแบบคร่าวๆ ซึ่งจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าผมบางคนเขาก็จะเปิดในเนี่ยครับ Google แล้วก็พิมพ์ Wikipedia ใช่ไหม แล้วก็ Bitcoin ก็จะมีข้อมูลเต็มไปหมดเลย ผมถามว่าเยอะแยะครับข้อมูลอะถ้าอยากรู้อะไรก็เปิดอ่านเอา ใช่ปะมันไม่ยากหรอก แต่ปัญหาคือ เฮ้ย คุณจะสามารถจำกัดความของคำว่า Bitcoin ได้ไหม เออ นั่นแหละสำคัญมากกว่า โอเค ผมจะพูดแบบคร่าวๆก่อนนะครับผม คือ Bitcoin เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันเก้า มั้ง เออ ผมก็ไม่ได้พูดถึงประวัติหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอะไรกับผมตรงนี้ คือผมต้องเล่าให้ฟังก่อนครับ ผมเข้ามาเล่น Bitcoin ตอนที่ Bitcoin ราคา สองหมื่นสองพัน บาท ตอนนั้นราคา Bitcoin สองหมื่นสองพัน บาท แล้วผมก็ทิ้งไป ต้องบอกว่าทิ้งไปครับ ขายทิ้งไปเลย ตอนนั้นเพราะขุดมาได้ตังมา แล้วก็ขายทิ้งไป เสียดายมาก ถึงทุกวันนี้ยังเสียดายอยู่ ตอนนี้ราคาขึ้นไป หนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้ว ราคาเรียกว่าสูงสุดๆไปเลยครับ อือหือ คิดดูถ้าวันนั้นผมยังมีบิตคอยน์อยู่ป่านนี้ผมน่าจะมีเงินล้านติดตัวแล้ว น่าจะเป็นล้านแรกในชีวิตอะ เสียดายปะ เออ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหา วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ผมอยากมีบิตคอยน์ไว้ในมือทำยังไง แล้วบิตคอยน์ที่บอกราคาขึ้นสูงอะ มันขึ้นสูงได้ยังไง และที่สำคัญก็คือมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มาครับ เดี๋ยวผมจะมาไขคำตอบทุกคำถามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ เริ่มต้นอันนี้ก่อนครับผม บิตคอยน์คืออะไร มาครับผม บิตคอยน์ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ เป็นสกุลเงินดิจิตอล เริ่มต้น ราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจริงๆอะ ราคามันสูงขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันน่าเชื่อถือ มันมีความน่าเชื่อถือกว่าธนบัตรอีก เอาผมพูดแบบตรงๆเลยนะ คือธนบัตร เออ แม้แต่ลอตเตอรี่อย่างเงี้ย เรายังสามารถทำปลอมได้ถูกไหม ถูกไหม โอเค ที่บิตคอยน์มันราคาสูง เพราะว่ามันไม่สามารถทำการปลอมแปลงได้ เออ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปฟัง เอานี้ก่อน อันนี้ bitcoin คืออะไร bitcoin คือสกุลเงินดิจิตอลครับ ก็คือเราจะสามารถใช้ตัวนี้ครับในการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเงินตรา แลกเปลี่ยนสิ่งของกันไปมาระหว่างประเทศได้ ซึ่งลองคิดดูสมมติถ้าว่าวันนี้ผมอยากซื้อสินค้าที่อเมริกา เออ เวลาอธิบายต้องยกตัวอย่างครับ จะเข้าใจได้ง่ายมาก ถ้าผมซื้อสินค้าที่อเมริกา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ะเราก็คุยกัน โอนเงินให้กัน แล้วก็จ่ายเงินกันจบใช่ไหม แต่จริงมีอันนึงครับที่มันมีปัญหาก็คือสกุลเงิน ผมอะครับ อยู่เมืองไทย ผมซื้อของที่อเมริกา สมมติตอนนั้นนะครับ เรทดอลลาร์ ผมซื้อสมมตินะ ผมซื้อที่ ยี่สิบเก้า บาท แต่อเมริกาบอกเฮ้ยเขาขายอยู่สามสิบบาท อเมริกาบอกว่าฉันเนี่ยผมเนี่ยผมต้องจ่ายให้มากกว่า ถูกไหมเพราะว่า rate ราคาซื้อกับราคาขายมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนั่นก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นครับเวลาซื้อขายสินค้าราคามันจะแบบเอ๊ะมันแบบมีจุดส่วนต่างเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับเหตุผลของการมาของคริปโตหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลสกุลเงินดิจิตอลจะไม่มีเรื่องราวของการแปลงค่าตรงนี้ถ้าผมบอกคุณว่าเฮ้ยฉันจะซื้อหนึ่งบิตคอยน์ โอเคมันก็คือราคาหนึ่งบิตคอยน์ส่วนคุณจะไปแปลงเป็นเงินในเอ่อ local ของคุณยังไงเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกันแต่ว่าราคาเท่าไหร่ก็คืออ้าวฉันซื้อหนึ่งบิตคอยน์ฉันซื้อครึ่งบิตคอยน์ฉันซื้อเท่าไหร่ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของการ เอ่อการมีอยู่ของบิตคอยน์ครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเหรียญบิตคอยน์ เข้าใจแล้วเนาะนี่คือบิตคอยน์ครับนั่นคือเหตุผลครับว่าบิตคอยน์คืออะไรบิตคอยน์ก็คือเงินครับ ก็คือเงินที่อยู่ในโลกดิจิตอลอย่างที่ผมมีอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงนะครับมันเป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาเหมือนเป็นที่ระลึกอ่าไม่ใช่ของจริงเด้อ อ่าโอเคเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่แล้วโอเคประมาณนี้นะครับก็นี่ก็คือ Bitcoin คืออะไรคือเงินที่เอาไว้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในโลกดิจิตอลจบ จบเลยโอเคคำถามต่อไปแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหม อ่ามีครับมีครับก็คือจะมีสกุลเงินดิจิตอลขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยครับ Ethereum Litecoin Dogecoin หรืออะไรต่างๆนานาอีกมากมายครับผมเห็นว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย สกุลเงินแล้ว อ่าสกุลเงินดิจิตอลมี หนึ่งพัน กว่าสกุลเงินแล้วมากกว่าประเทศที่มีอยู่ทั่วโลกประเทศนี้ทั่วโลกมีอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศแต่สกุลเงินดิจิตอลมีอยู่พันกว่าสกุลเงินคิดดูดิเยอะขนาดไหนบริษัทไหนใครอยากทำก็ทำขึ้นมาเป็นสกุลเงินของตัวเองก็ ก็ตามนั้นครับก็ตามนั้นเลยโอเค คำถามต่อไปครับทำไม บิตคอยน์ถึงได้รับความนิยม อย่างที่บอกครับเรากลับมาตรงจุดเดิมก่อนก็คือเนี่ยครับลอตเตอรี่ที่ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูกของผมนะ ลอตเตอรี่ผมถามหน่อยครับถ้าคุณมีที่ปริ้นดีๆหรือแม้แต่ถ้าคุณมีความสามารถดีๆ บางคนสามารถปลอมแปลงได้ถูกไหม แตกต่างกับ บิตคอยน์ครับบิตคอยน์ที่อยู่ในโลกดิจิตอล บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทำไมจะ Copy ไม่ได้ฉัน Copy ไฟล์ Word Copy Paste ทำไมฉันจะทำไม่ได้นี่แหละครับคือความพิเศษของมันเพราะว่า Bitcoin ไม่สามารถ ทำการเลียนแบบหรือ Copy ได้ครับผมเพราะว่าเหรียญดิจิตอลทั้งหมดมันจะถูก รันอยู่บนเขาเรียกว่ารันนะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีนึงมันจะรันอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าบล็อกเชนครับผม บล็อกเชนคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะครับบล็อกเชนก็คือเอ่อเป็นรายการบัญชีแบบสาธารณะ อ่ะมันดีตรงนี้ตรงที่ว่ามันเป็นการเดินบัญชีมันจะเป็น transaction บอกกันครับว่าเอ้ยบิตคอยน์ของฉันชื่อบิตคอยน์ของคุณเอ้ยฉันจะส่งบิตคอยน์ของฉันให้คุณโอเคฉันรับบิตคอยน์ของคุณมาปึ๊บ มันไม่สามารถทำการแลกเอ่ โกงได้ เพราะว่า ทุกการกระทำทุกอย่างบล็อกเชนจะทำการบันทึกของทุกอย่างไว้เลยครับทุกการทุกการบัญชีทุกการกระทำทุกการแบบส่งสินอะไรอย่างเงี้ยเนี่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 ยเพราะฉะนั้น ไม่สามารถ copy ได้ อ่าอีกอย่างหนึ่งครับผมบล็อกเชนนะครับผมมันสามารถแก้ไขปัญหาการผูกขาดได้เรื่องของเรื่องอ่ายกตัวอย่างเช่นนะอย่างสมมติ ถ้าเงินนะครับทุกคนก็รู้นะเงินจะต้องมาจากธนาคารบ้างมาจาก เอ่อที่เขาผลิตมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมบล็อกเชน ไม่มีส่วนกลางครับไม่มีไม่มีตรงกลางไม่มีว่าเฮ้ยเหรียญนี้จะโผล่มาจากไหนเหรียญนั้นโผล่ไหนไม่มีทุกคนไปค้นหามาเองแล้วสุดท้าย มันมีอย่างที่บอกครับว่าลายบัญชีแบบสาธารณะทุกคนจะเห็นว่าใครเดินไปเดินมาปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับมันทำให้เราสามารถตรวจสอบบัญชีของคนอื่นได้ผมไปดูมาหลายวิดีโอละหลายวิดีโอมักจะพูดประมาณว่าเฮ้ยบล็อกเชนเป็นอย่างนั้นบล็อกเชนเป็นอย่างนี้ก็เปิดในเว็บดูบ้างหรืออะไรต่างๆนานาบ้างผมก็สงสัยมาก ไปฟังในส่วนของคนที่ไม่เคยใช้งานเกี่ยวกับ เหรียญดิจิตอลจริงๆจังๆมาแต่กับเชื่อกับ ไม่ไม่รู้พูดยังไงพูดพูดไม่ถูกรู้แต่ว่าเออไปเชื่อคนที่ไม่ได้ใช้เหรียญดิจิตอลเนาะเออขอแค่มีชื่อเสียงเท่านั้นแหละพอแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรายการบัญชีสาธารณะนั่นหมายความว่า ถ้าผมรับเงินมาเท่าไหร่คุณก็รู้ว่าผมได้เงินมาเท่าไหร่ อ้าวมันจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยอย่างงี้ก็ไม่ปลอดภัยดิใช่ปะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะโชว์ความปลอดภัยให้ทุกคนดู อันนี้ก็ได้ครับปึ้ม อันนี้ครับบัญชีทุกคนเห็นบัญชีไหมนี่นี่คือบัญชี ครับนี่คือบัญชี Bitcoin ครับผม ฟังไม่ผิดครับนี่คือบัญชี Bitcoin แต่นี่ผมไม่รู้นะเป็นของใครแต่เราสามารถตรวจสอบได้ครับว่าบัญชีเนี่ยมีเงินเข้าเท่าไหร่มีเงินออกเท่าไหร่ นั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าเราสามารถตรวจสอบได้และเมื่อทุกคนสามารถตรวจสอบได้นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สามารถโกงเงินออกมาได้ คุณจะไม่สามารถเสกเงินออกมาได้ไม่ว่าจะยังไงก็ช่างคุณจะเสกอะไรมาไม่ได้เพราะว่าบัญชี มันเป็นรูปแบบนี้ครับ ซึ่งคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ใครๆก็รู้บัญชีฉันสิไม่ครับคุณเห็นตัวอักษรไหมครับ และทุกคนสามารถ create บัญชีเท่าไหร่ก็ได้ครับย้ำคุณสามารถ create บัญชีเท่าไหร่ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องมีแค่บัญชีเดียวคุณสามารถสร้างบัญชีได้อย่างมหาศาลไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครรู้ว่าบัญชีไหนเป็นของคุณเพราะฉะนั้นนี่คือความปลอดภัยจริงๆอันนี้พูดไปแล้วเนอะความปลอดภัยทำไมถึงน่าเชื่อถือนี่คือรูปแบบของมันครับผม ทำไมบิตคอยน์ถึงราคาสูง เอ่ออันนี้ผมบอกตรงๆนะผมไม่มั่นใจเลยย้ำผมไม่มั่นใจเลยผมไม่อยากพูดออกมาด้วยซ้ำไปว่าทำไมเพราะว่า บางคนบอกก็เป็นมันรันอยู่บนบล็อกเชนไงเฮ้ยมันเป็นเหรียญที่ เอ่อได้รับความนิยมไง ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอ่อเหรียญคริปโตทุกตัวมันรันบนบล็อกเชนอยู่แล้วมันมีเหรียญที่เกิดและมีเหรียญที่ดับ มีเหรียญที่สับฟันปลากันไปอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ทำไมบิตคอยน์ถึงยังอยู่ทำไมบิตคอยน์ถึงพุ่งแรงเพราะเป็นเหรียญที่มาเหรียญแรกในโลกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้อันนี้บอกตรงว่าผมไม่สามารถตอบได้ดังนั้น ข้อสองผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าทำไมบิตคอยน์ถึงราคาสูง แต่ที่รู้ก็คือมันได้รับความนิยม อันนี้ยอมรับอย่างหนึ่งครับว่ามันได้รับความนิยม หลายๆคนพูดถึงมัน หลายๆคนพยายามที่จะทำเหรียญแข่งกับมัน แต่สุดท้ายบิตคอยน์ยังชนะอยู่ เหรียญของบิตคอยน์ราคาสูงสุดขึ้นมาถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทตอนนี้ โห พูดถึงผมอิจฉาเสียดายป่ะ ไม่งั้นป่านนี้ผมคงเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว คราวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะถามแล้วว่า เฮ้ย แล้วฉันอยากมีบิตคอยน์ทำยังไง ลงทุนอย่างไร ต้องบอกก่อนนะครับว่า การได้มาบิตคอยน์จริงๆผมควรจะเขียนว่าการได้มาของบิตคอยน์ อืม เออ การได้มาของบิตคอยน์ครับ วิธีการได้มาก็คือมีสองอย่าง หนึ่ง ขุด ขุดคืออะไรวะ เดี๋ยวว่ากัน สอง เทรด เทรดคือน่าจะรู้จักกันบ้างแล้ว โอเค ประมาณนี้ สองอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงนี้นะ ขุดคืออะไร ขุดคือการหาโปรแกรมมาสักตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ คือการขุดครับ คือการเปิดโปรแกรมมาหนึ่งตัว คือมีโปรแกรมขุด แล้วก็กดขุดครับ แล้วคุณก็จะได้บิตคอยน์ แค่นี้เอง ง่ายไหม แต่เงื่อนไขในการขุดก็คือคุณต้องมีการ์ดจอ การ์ดจอคืออะไรครับ การ์ดจอคือตัวนี้ ให้ดูก่อน นี่การ์ดจอ นี่คือการ์ดจอครับ มีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัว มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการ์ดจอ ยิ่งการ์ดจอคุณภาพดีเท่าไหร่ ยิ่งขุดบิตคอยน์ได้มากขึ้นเท่านั้น เนี่ยครับ แค่นี้เลย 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 คุณก็จะสับ คุณเปิดคอมพิวเตอร์ มีโปรแกรมตัวหนึ่ง แล้วกด สตาร์ท ปุ๊บ คุณก็ได้แล้ว บิตคอยน์ ยิ่งมีการ์ดจอดีเท่าไหร่ บิตคอยน์ยิ่งดีเท่านั้น แค่นี้จบ ง่ายไหม ง่ายไหม โอเค <coughs> มาครับ อันที่สองครับ การเทรด มาครับ นี่คือการเทรดครับผม นี่คือการเทรด บางคนงงเลย งงเลย เทรด เทรด ก็คือจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ผมบอกให้ขุดแล้วนะ บางคนขุดแล้วครับ ได้เงินมาแล้ว ได้บิตคอยน์มาแล้ว ก็เอาบิตคอยน์ที่ว่าครับ มาเทรดต่อ เห็นไหม เทรด เทรดไม่ยากแล้ว คราวนี้ถึงเวลาเทรดแล้ว ใส่ตัวลงตัวเลขอะไรเงี้ยครับผม นี่คือหนึ่งในตรา เขาเรียกว่าอะไรนะ table trade นะครับ table trade อย่างหนึ่ง อันนี้ของ SatangPro นะครับ ก็แล้วแต่นะ มันมีหลายเว็บไซต์มากเลย จะไปเทรดที่ไหนแล้วแต่ตามใจเลย ก็เนี่ยครับ ก็กดเทรด เดี๋ยวในส่วนเรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆอธิบายนะว่าฟังก์ชันไหนทำงานอะไรยังไงได้ เอาไว้อนาคตเล่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าสนใจจริงๆนะ แต่ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่าน อืม อ่ะ นี่ก็คือวิธีการเทรดครับ ก็เทรดไป อุ้ย ฉันว่าบิตคอยน์ราคาขึ้น ฉันซื้อบิตคอยน์เลย หนึ่งหมื่นบาท สมมติ สมมติ ปุ๊บ อึบ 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 แล้วก็กดซื้อ โป้ง อะไรอย่างเงี้ย สมมติประมาณนี้ แต่กดไม่ได้ ไม่มีตังค์ ประมาณนี้ เฮ้ย ตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันต้องลง ฉันจะต้องขายบิตคอยน์ เออ อะไรประมาณนี้ โป้ง อะไรเงี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ย ประมาณนี้ สมมติ สมมติ ใครดูก็กดขาย โป้ง เนี่ยครับ นี่คือการเทรดครับ แบบง่ายๆเลย งงๆง่ายๆง่ายๆที่ผมเล่าให้ฟังเลย จบ จบเรื่องราวของการได้มาซึ่งบิตคอยน์ มาถึงอันสุดท้ายครับผม ถ้าอยากมี Bitcoin ต้องทำอย่างไร ถ้าอยากมี Bitcoin ทุกคนต้องมีกระเป๋าสตางค์ก่อนนะครับ ย้ำ ตอนนี้ Bitcoin อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต คุณต้องมีกระเป๋าสตางค์ไว้เก็บ Bitcoin ด้วย ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ คุณต้องมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าอันไหน ยกตัวอย่างเช่นนี้ก็ได้ครับ สตางค์ง่ายๆเลย สตางค์คอม ดอท คอม เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เลย คุณสร้างกระเป๋าได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ กระเป๋าผม ผม ผมยังยืนยันตนไม่ได้ให้ไม่เสร็จเลย งงมากเลย วันก่อนผมก็ทะเลาะไปรอบนึง ยังยืนยันตนไม่เสร็จเลย อ่ะ อันนี้ครับเป็นกระเป๋าสตางค์ครับ คุณจะสามารถเอาเงินเข้าเอาเงินออก จากตรงนี้ได้เลย แค่นั้นเอง ง่ายไหม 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 เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมี บิตคอยน์ วันนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วครับผม ใต้คลิปนะครับ เริ่มต้นที่อันนี้เลย กระเป๋าสตางค์เลย เนี่ย ไปที่ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วใต้คลิปนะครับ ก็ไปสมัครก่อนได้ สมัครกระเป๋าไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันต้องยืนยันตนด้วย ค่อนข้างลำบากอยู่ ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมา inbox มาใน Facebook ถามได้ส่วนตัวครับ ไม่เป็นไร ปรึกษาได้ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ทักกันคุยกันได้ โอเคครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Bitcoin นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไล่ก่อน ข้อหนึ่ง Bitcoin คืออะไร ผมเล่าไปแล้วเนอะ ข้อสอง ทำไม Bitcoin ราคาสูงขึ้น ผมตอบได้ไม่ตรงคำถามนะ ไม่เต็มที่ โอเค ข้อสาม ลงทุนอย่างไร ที่จริงผมต้องเขียนว่า ที่จริงผมจะเขียนว่าทำอย่างไรถึงจะมี Bitcoin แต่ผมเขียนผิด อ่า ซึ่งเราก็บอกไปแล้วนะครับ วิธีแรกก็คือ ขุด ขุดด้วยคอมพิวเตอร์ของคุณ อินเทอร์เน็ตของคุณ และการ์ดจอแรงๆของคุณ สอง เทรดก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin ในตารางเทรดที่ผมเคยให้ดูไปแล้ว สี่ ถ้าอยากมี Bitcoin ทำยังไง ก็คือสมัครกระเป๋าครับ เริ่มต้นอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นคุณจะได้รับ Bitcoin จากทางใดทางหนึ่งแน่นอนครับผม และนี่คือทั้งหมดของ Bitcoin อ่า อาจจะฟังดูยาวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าครบในสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่าต้องทำยังไง บอกทุกคนนะครับผมไม่มีปิดบัง อยากได้ใต้คลิป ใต้คลิปนะครับ มีกระเป๋าสตางค์อยู่ ก็ไปสมัครกระเป๋าสตางค์ลองดูครับผม ลองดูไม่ยาก ไม่ยากจริงๆ ลองดูครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ